สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ น้องอัญชันก็จะพาทุกคนไปชมงานบัณฑิตน้อยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนเช้านะคะ แม่เมย์และน้องอัญชันก็จะเดินทางไปโรงเรียนนะคะ เป็นทางลัดนะคะ ทางนี้แม่เมย์และน้องอัญชันเดินเป็นประจำทุกเช้าเลยค่ะ และพอมาถึงหน้าโรงเรียนนะคะ จะเจอร้านขายดอกไม้น่ารักมากๆเลย และนี่ค่ะน้องอัญชันถึงอาคารเรียนแล้วนะคะ น้องก็จะถอดรองเท้าแล้วก็จะเข้าไปที่ห้องเรียนเพื่อเปลี่ยนชุดคุยค่ะ และส่งน้องอัญชันเสร็จแล้วแม่ก็จะมายืนรอน้องนะคะ หน้าหอประชุมค่ะ และนี่ค่ะเด็กๆทุกคนได้ใส่ชุดบัณฑิตน้อยเดินออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองท่านอื่นๆ ภูมิใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้เห็นลูกๆใส่ชุดบัณฑิตน้อย น่ารักมากๆเลยค่ะ
อัญชัน บ๊ายบายยังคะ
แม่เมย์กับน้าอ้อมเองนะคะ เราสองคนก็มายืนรอลูกๆของเราค่ะ ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ และอันนี้ก็จะคือพิธีการมอบประกาศนียบัตรในหอประชุมนะคะ พอมอบประกาศนียบัตรเสร็จน้องอัญชันก็จะเดินเข้าหอประชุมกลับมาอีกทีค่ะ เพื่อมารอถ่ายรูปพร้อมเพื่อนๆค่ะ ผู้ปกครองทุกคนก็จะมายืนรอเด็กๆนะคะ และนี่ค่ะเด็กๆทุกคนก็จะถ่ายรูปหมู่กับเพื่อนๆและคุณครูไว้เป็นที่ระลึกนะคะ วันนี้แม่พูดเลยว่าเป็นวันที่คุณแม่ปลื้มใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้เห็นลูกใส่ชุดครุยนะคะ เพราะคุณแม่รู้สึกว่าลูกเราเป็นเด็กได้แค่ครั้งเดียว เราควรทำอะไรก็ได้ค่ะ ที่ทำให้ลูกมีความสุข หรือดีที่สุดที่เราจะทำได้ให้กับลูกค่ะ และนี่ค่ะคือน้องเอิงเอยนะคะ เพื่อนน้องอัญชันค่ะ และนี่ค่ะน้องอัญชันตัวแสบของเรา พอถ่ายรูปเสร็จนะคะ น้องอัญชันก็วิ่งไปหาคุณพ่อหน้าโรงเรียนเลยค่ะ น้องกวนคุณพ่อมางานบัณฑิตน้อยไม่ทันค่ะ น้องดีใจสุดๆเลยที่คุณพ่อมาทัน และนาอ้อมของเรานะคะ นาอ้อมได้มอบดอกไม้ให้น้องอัญชันนะคะ ขอบคุณนาอ้อมมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นช่อดอกไม้เซี่ยงไฮ้นะคะ ที่แม่เมย์และน้องอัญชันทำให้น้องวีเทคนะคะ ส่วนของขวัญของน้าอ้อมยังไม่หมดนะคะ และนี่ค่ะ คือของขวัญอีกหนึ่งอย่างที่น้าอ้อมให้น้องอัญชันนะคะ ก็คือพวงมาลัยช้างน้อยค่ะ น่ารักมากๆเลย พอถึงบ้านนะคะ น้องอัญชันแกะกินเลยค่ะ น้องชอบมากๆ ขอบคุณน้าอ้อมอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศในงานรับบัณฑิตน้อยของน้องอัญชันนะคะ แม่เมย์ได้เก็บบรรยากาศมาแบบคร่าวๆนะคะ เพื่อบันทึกความทรงจำว่าครั้งหนึ่งน้องอัญชันเคยรับบัณฑิตน้อยค่ะ และก็ได้เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ เพราะลูกของเราเป็นเด็กได้แค่ครั้งเดียวนะคะ และน้องอัญชันนะคะ ก็ได้เดินขึ้นมาบนอาคารเรียนนะคะ เพื่อมาเปลี่ยนชุดเต้นเพลงเล็กพริกขี้หนูค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ขออีกครั้งหนึ่งค่ะพร้อมหรือยังคะ
เจ๊เกียวเต้นไหมลูก
ตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูเทีย โดนนิดเดียวแสบเผ็ดร้อน แต่ยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะเผาจะพองเราก็กิน ใส่แกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ดูอย่างไรฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิม เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด ตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนู
ตอนเย็นเต้นตรงนี้นะ
เทีย
แม่ถ่าย
โดนนิดเดียวแสบเผ็ดร้อน แต่ยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะเผาจะพองเราก็กิน ใส่แกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ดูอย่างไร ฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิม เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
ขอเสียงตบมือให้เด็กๆอนุบาลสามทับสามด้วยนะคะ เด็กๆรอด้านบนเวทีก่อนนะคะ
พอเต้นเสร็จนะคะ ผู้ปกครองก็จะนำดอกกุหลาบนะคะ ไปมอบให้กับเด็กๆค่ะ น่ารักมากๆเลย และนี่ก็คือของขวัญวันรับบัณฑิตน้อยนะคะ ที่ทุกคนได้มอบให้น้องอัญชัน ในนี้ก็จะมีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ และคุณพ่อคุณแม่ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ และนี่ค่ะ น้องอัญชันก็กลับบ้านมาถ่ายรูปกับคุณยายต่อนะคะ เพราะว่าแดดร้อนค่ะ คุณยายเดินไปไม่ไหว น้องก็มีการแกล้งคุณยายด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วน้องรักคุณยายมากเลยนะคะ ถ้าในคลิปมีอะไรที่ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ